โอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆ กู้ท่านกู้คนนะครับ ต๋อนนี้เฮามาปาผ่อต้นดอกคูณนะครับ ตี้อยู่สูงที่สุดนะครับ อยู่บนจิงของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ เพื่อนๆ จ๋ำได้ก่อครับ ต้นนี้ ต้นนี้นะครับผม ตี้เฮาเกยมีงานราชพฤกษ์ตี้ผ่านมานะครับ เมื่อ 10 กว่าปี๋ตี้แล้วนะครับ ต๋อนนี้ไอ้โจ๊กก็มาขอซึมซับบรรยากาศนะครับผม อันเดิมๆ ของเฮาตี้เฮาเกยมาแอ่วเนาะ เมื่อก่อนตี้นี่เปิ้นก็จะจัดมหกรรมพืชสวนโลกนะครับ เพื่อนๆ นี่เริ่มคิดออกก่อครับผม เมื่อ 10 กว่าปี๋ตี้แล้วนะครับผม โอ้ ไอ้โจ๊กก็จ๋ำบ่ได้เนาะว่ามันเมินขนาดไหนนะครับ ต๋อนนี้นะครับ เปิ้นปรับเปลี่ยนทัศนียภาพหลากหลายแล้วนะครับผม เป๋นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ๋ของคนตังจังหวัดเจียงใหม่นะครับ นี่พี่ๆ เพื่อนๆ นะครับผม ก็จะมีก๋านออกก๋ำลังกายนะครับ ต๋อนเมื่อแลงนะครับผม สำหรับเพื่อนๆ ตี้ฮักสุขภาพนะครับผม นี่ แต่ว่าไอ้โจ๊กอยู่ตรงบนสุดนี่เลยนะครับผม แอบมาดูนะครับ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ตี้เปิ้นออกก๋ำลังกายกั๋นนะครับผม โอ้ย มีตั้งหลายอย่างเนาะ มีตึงเตาะบอลด้วยนะครับผม มีเดินวิ่ง มีตีแบดมินตันนะครับผม มีวอร์ม มีจ็อกกิ้ง มีเดินพาเหรดกั๋นนะครับ สนุกสนานกั๋นไปนะครับผม สำหรับจุดนี้นะครับผม เป๋นจุดตี้จาวเจียงใหม่นะครับ จาวเจียงใหม่ จาวอำเภออื่นๆ นะครับ จังหวัดใกล้เคียงก็มาแอ่วมาใจ๋ผ่อกั๋นนะครับ เพราะว่าความสวยงามก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆ ตี้เกยมานะครับผม งานราชพฤกษ์นะครับผม บ่ฮู้ว่าจะเป๋นใดกั๋นพ่องนะครับ ว่าจ๋ำบรรยากาศเดิมๆ ได้ก่อนะครับผม สำหรับตี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผม แล้วไฮไลท์สำคัญของตี้นี่นะครับ ก็คือนะครับผม ข้างในปู๊นนะครับ ตังในปู๊นนะครับผม ก็คือหอคำหลวงนะครับ เพื่อนๆ นะครับ จ๋ำบรรยากาศเดิมๆ ได้ก่อครับผม โอ้โห นะครับ เฮาจะต้องเดินผ่านประตู๋จ๊างน้อยนี่ไปนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปตังในปู๊น ตังในปู๊น ไปลึกๆ ปู๊นนะครับผม เป๋นหอคำหลวงนะครับ เป๋นตี้จัดนิทรรศการนะครับ แล้วก็ตังบนปู๊นนะครับ ขาวๆ ปู๊นนะครับ ตังบนปู๊นนะครับ ซูมก็ซูมบ่ได้เนาะ กล้องเฮามันบ่ค่อยดีนะครับ มันก็จะเป๋นเรื่องของวัดดอยคำนะครับ ใผตี้เป๋นสายมูเตลูนะฮะ สาย เรียกว่าสายศรัทธานะครับผม ก็มาบนมาขอได้นะครับผม บ่ว่าจะเป๋นเลขเด็ดหรือว่าหน้าตี้ก๋านงานนะครับ เพื่อนๆ ก็มาขอได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับค่อนข้างจะมีอากาศอบอ้าวสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆ ตี้เปิ้นมาออกก๋ำลังกงก๋ำลังกายกั๋นนี่นะครับ ก็บ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่ามันฮ้อนนะครับ มันฮ้อนเนาะ แต่ว่าก็มีนะครับ หลายๆ ท่านก็ยังวิ่งมาอยู่นะครับ มาเดินอยู่ เดินอยู่ เดินแอ่ว เดินไปนะครับผม ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ บ่ว่าจะเป๋นสาวน้อยสาวจี๋นะครับผม วัยรุ่นวัยกระเตาะก็มานะครับ ครอบครัวก็ปากั๋นมานะครับ มาตี้นี่มาออกก๋ำลังกายกั๋นนะครับ ส่วนตรงสุดยอดของเฮานี่ก็คือจุดตรงบนนี้นี่เองนะครับผม ตี้เปิ้นฮ้องว่า โอ้โห ต้นคูนต้นราชพฤกษ์ของเฮานะครับ อยู่ตี้สูงตี้เด่นแบบนี้นะครับ โอ้ย อย่างใดแล้วนะครับผม ก็ขอฝากเปื้อนๆ นะครับ จังหวัดเจียงใหม่นะครับผม หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือว่าเพื่อนๆ ชาวต่างประเทศนะครับ ลองนะครับ อยากจะออกกำลังกายสถานที่เด็ดๆ ดีๆ เนาะ สถานที่นี้นะครับผม อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผม ก็เป๋นสถานที่แหมตี้นึ่งนะครับ ตี้จะหื้อเปื้อนๆ ได้มาออกกำลังกายต๋อนเจ๊าต๋อนแลงนะครับผม อย่างใดแล้วนะครับ อ้ายโจ๊กขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศนะครับผม ของบริเวณรอบๆ นี้นะครับผมเพื่อนๆ แล้วเฮาก็มาเจอกั๋นนะครับ ในกิจกรรมนะครับ อ้ายโจ๊กจะมาทำอะหยังอยู่ในอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ คอยดู คอยดู คอยชมกั๋นต่อไปนะครับผม แต่ว่าต๋อนนี้ โอ้โห ดอกเข็มงามงามอย่างอี้นะครับผม โอ้ย น้องดอกเข็ม น้องดอกเข็มจ๋า อื้อหือ สีสันน้องสวยงามมากนะครับ สีแดงนะครับ โอ้ย กับใบสีเขียว แล้วก็มีดอกคูณนะครับผม มาอยู่เปาะกั๋นนี่ งามงามนะครับเพื่อนๆ โอ้ย นะครับผม อันนี้บ่ใจ้ฮ้องหมานะครับ จุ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  นี่ก็คือว่ามันสวยมากเลยนะครับ สวยจะต้องปากนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับทิวทัศน์มุมมองข้างบนนี้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฮับชมนะครับ แล้วจั่งใดเฮามาปะกั๋นนะครับ สวัสดีครับ